สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์จะมาพ่นอ่า นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ แล้วก็ ครับน้ำหมักผลไม้ครับ พอดีว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตกครับ ตกเยอะมากครับตกตกแรงครับ ก็เป็นฝนที่สองของปีนี้ครับ แต่ว่าก็ยังดีครับที่ตกมา ตกมาก็ไม่มีพายุมาด้วยครับ มีแต่ฝนตกนานประมาณ สองสาม ชั่วโมงนั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีครับ พ่อพงษ์ก็เลยว่า จะมาพ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับลงดินให้ทั่วบริเวณบ้านเลยนะครับ เพื่อบำรุงดินครับจะเน้นฉีดลงดินนะครับจะไม่ฉีดจะไม่เน้นฉีดใส่ใบครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะได้ผลดีก็คือ เรื่องระบบรากของต้นไม้อะครับ มันจะหากินได้ ดีแล้วก็หากินได้ เยอะกว่าครับ ส่วนน้ำหมักผลไม้นี่ก็พ่อพงก็ใส่ผสมกันไป เพื่อว่าจะบำรุงพวก ต้นไม้บำรุงพืชอะไรเงี้ยไปด้วยกันไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ พ่นไปหลายรอบครับ เดี๋ยวเราไปพ่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อพงเตรียมน้ำเตรียมผสมก่อนครับ คือพ่อพงจะใส่ครึ่งขวดนะครับถังถังยี่สิบเนี่ยครับถังยี่สิบลิตรเนี่ยจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครึ่งขวดครับแล้วก็จะใส่น้ำหมัก เปลือกผลไม้หรือว่าผลไม้ต่างๆหลังครัวพ่อพงเนี่ยครับ ไปหนึ่งแก้วครับผม ไปครับไปพ่นกัน
สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
พ่อพงษ์กำลัง พ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ น้ำหมักเปลือกผลไม้อยู่ครับ ยังไม่ทันเสร็จเลย ฝนก็ตกลงมาซะละ ไม่เป็นไรครับดีๆที่ฝนตกมา เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็ขอพูดถึงเรื่องอ การพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันแล้วกันนะครับ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ในความคิดของพ่อพงษ์นะครับ อันนี้ก็คือจากความเชื่อของพ่อพงษ์ที่ ศึกษาหรือว่าหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับ มาครับพ่อพงษ์มีความเข้าใจว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับมันไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ แต่มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับคือเป็นจุลินทรีย์ครับที่จะไปสร้างปุ๋ยครับในบริเวณที่เขามีชีวิตอยู่ครับ ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะไปทำการพวกย่อย ซาก พืชซากสัตว์ซากใบไม้อะไรพวกนี้ครับให้ออกมาเป็นปุ๋ยครับ แล้วก็ต้นไม้ก็จะสามารถ เอาปุ๋ยจากที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับ สร้างขึ้นเนี่ยไปใช้ได้คือเอาไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบอะไรพวกนี้ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็จะไป เกาะอยู่ตามรากของต้นไม้อะครับ จะไปอยู่ไอในส่วนรากของต้นไม้แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เราอะครับ บริเวณรากเนี่ยหากินได้เก่ง นะครับก็เพราะว่าอาจจะมีคือตรงที่เขาอยู่อะครับจะมีอากาศครับเขาเรียกว่ามีไนโตรเจนอะไรพวกนี้ครับ สูงครับเขาว่าตึงไนโตรเจนในดินอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเขาสร้างสร้างพื้นที่ ในการดำรงชีวิตเขาอะอยู่ตรงนั้นครับแล้วเขาก็จะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาก็จะขยายตัวของเขาเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าเขาอยู่ในดินแล้วเขาเขาจะ สร้าง ชีวิตเขาอยู่ในดินนั่นแหละครับ ฉะนั้นถ้าเราพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเนี่ยเราเหมือนเราเพิ่มกำลังพลเราในการสร้างปุ๋ยเราลงในสวนเราครับ ส่วน อาหารของพืชที่พ่อพงษ์ เติมลงไปพร้อมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็คือน้ำหมักเปลือกผลไม้เนี่ย ก็จะเป็นอาหารของพืชครับตัวนั้นอ่ะจะถือว่าเป็นปุ๋ยครับในความคิดของพ่อพงษ์นะครับ แต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะไปสร้างปุ๋ยในดินให้เราครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว